ถ้าได้10 ตัน ก็ได้คนละ300
ถ้าได้10 ตันได้คนละ300อุ้ยเนี่ยทั้งยาวทั้งใหญ่
อุ้ยเหียงกูตกใจเบิด
<laughs> เบิ่งดูดิ
พาเขาไปเบิ่งมันจะคล้องนะ
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ไปเบิ่งให้อย่าของเด้อ มันพันไหม
เป็นหยังหยิกหมด
มันพันกันซ่า
หยิกบ่ <laughs> คือแม่งามฉายาแม่งาม
ถ้าว่าจังสีหน่อยนี่บ่มีผู้ใดอ้วนอะบ่มีผู้ใดพร้อมแล้ว
ฉายาแม่งามอันเนี้ย
มา
อันนี้คือวิธีการสับ หัวมัน
ผู้ใดก็ได้มาซอยเนี่ย
หัวมันใหญ่
นี่ไง หัวใหญ่นู่นไงหัวใหญ่ๆนู่นอ่ะ
ผู้ใด
เพีย
เคยเฮ็ดก็จะบอกว่าโอ้ เมื่อยอยู่เด้
สุด
ชามสีแดงเงินเขาแต่ละบาทเนาะ
ใช่ อยากได้แค่ย้อย
เรียหาเงินไปตลาดนัด
แรงหนีมันวะ
หาเงินไปตลาดนัดเรื่องนี้เมื่อนี้ได้คนกี่บาท
เป็นเจ้ หมดนี้ได้เท่าไหร่ โหหลายร้อยอยู่
ได้กี่บาท พอ300ป่ะ
วันหนึ่งนะ
เออ
เกิน
เกินเหรอ บ่
ได้อยู่ประมาณ400เลย
เขาแบ่งเป็นตันแม่นบ่
ใช่เมาตันละ300เลย
ตันละ300เฮ้ยลมเย็นอยู่
บ่ได้มัดหมวกมา
ได้ตันละ300 300แล้วเขาคิดยังไง
ตันละร้อย
อ้าวอีแม่งามว่าตันละ300
ถ้าได้10 ตัน ก็ได้คนละ300
ถ้าได้10 ตันได้คนละ300อุ้ยเนี่ยทั้งยาวทั้งใหญ่
อุ้ยเหียงกูตกใจเบิด
<laughs> เบิ่งดูดิ
พาเขาไปเบิ่งมันจะคล้องนะ
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ไปเบิ่งให้อย่าของเด้อ มันพันไหม
เป็นหยังหยิกหมด
มันพันกันซ่า
หยิกบ่
เออ
<laughs> คือหยิก
ร้องไห้ก็หมวยคัดหมอ มันพันกันซ่าไปเบิ่งเด้อ
มันเป็นนั่นอีหยังวะ
เป็นน้ำปีมัน
มันบ่งาม
ปีนี้มันเบิดอายุไขมัน
เป็นสุเปง
อ๋อได้มันเก่าเข้ามาบ่ต้นเก่าเข้ามา
บ่สิต้นเก่ามันเบิดอายุไขมันก็คือคนน่ะนะ
มันคือสิหมดไวแท้
ก็สิเป็นสุเปงเลยไหม
เออ
ดูการชำนาญของการสับ
เป็นของทุกคนเลย
เออ
อันถ้าซับบ่ดีนี่ซับเอามือเจ้าของนี่เคยแล้วเคยแล้วซับมือเจ้าของเลือดจาก
พักเรียน
สี่เข็มสี่เข็ม
เย็บไป4 เข็มพุ่นนะใครซับหัวมันนะซับมือเจ้าของ
เอาเลย ก็ตั้งแล้ว
ประสบการณ์
นักรบย่อมมีเลือด
นักรบย่อมมีบาดแผลค่ะวะ
พูดว่าอีหยังนี่ ใบเลื่อยได้นี่
ใบเลื่อยเอามาเฮ็ดเป็นมีดบ่
เออ
แต่พอแล้วมันใหญ่
เขาดีเป็นยัง
ไปเฮาสิพาไปเบิ่งผู้สาวอีกผู้หนึ่ง
ไปถามมาเรื่องนั้นทำงานนี้มากี่ปี
โอ้นี่
จี้จี้ นอนว่าสิเบิกตังค์อยู่ถ้าได้ตังค์นอนก็สิไปตลาดน้ำ
บอก
นี่ดิมัน
ถ้าเบิกบ่ได้ บ่ได้ไป
ไปคือเขา
ลาดไปที่เก่าเนาะ ไปก็สิไปน้ำเจ้าแหละไป
วันนี้เราจะพามาสัมภาษณ์ผู้สาวอีกคนหนึ่ง
สภาพเบิ้งนั่นเฮ็ดมาจักปีแล้วนั่น
เห็นมาจากปี
อันนี้ซื้ออย่างน้อนี่
บอกเขาแม่สะออน
โอ้ยซื้อบ่มวนบ่อยากบอก
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงออน
ได้ยินมัน
ดิฉันชื่อเด็กหญิงออน กำลังทำงานอยู่ป่ามัน อันนี้เฮ็ดมาโดนยังนี่
เห็ดมาโดนเลยจ้า
จักปีแล้ว อาชีพรับจ้าง ขุดมัน
เห็ดมา4-5 ปีแล้ว
บ่ว่าจะขุดมันนะจ้า
4-5 ปี ขุดมันซับหัวมันถอนต้นมันถากหญ้า
เห็ดได้หมดสุอย่างจ้า
เฮ็ดได้หมดซุอย่าง
เจ้าเป็นตักขี้
ยกเว้นตักขี้เอ้ย
เออ
กี้ ขี้มีทองนะเว้ย
เออ
อาจสิเว้าบ่สุภาพแหน่จักหน่อย
บ่ตลกดอกบ่ได้บ่สุภาพ
<laughs> นี่คือการชำนาญของการสับ หัวมันถ้าผู้ใดบ่ชำนาญก็สับมือเจ้าของนั่นแหละ
นอนกระถือ
ถึกแล้ว
อันนี้ก็เคยถืกซับมาแล้วบ่
จ้าเคยถึกอยู่
โอ้ผู้ใดบ่เคยถืกนี่แสดงว่าบ่ได้
ครับทั้งมือทั้งขาเจ้าของเลยก้อนสิเป็นน่ะ
<laughs>
<laughs> เก็บมาแล้วสามเทื่อ
การที่ซับหัวมันเป็นก็ซับมือเจ้าของก่อน ถ้าผู้ใดบ่เคยถืกซับมือแสดงว่าบ่เคยเฮ็ดงานแนวนี้
เออ
แต่กี้ เฮ็ดก็เคยถือคือกัน ซับเอางามตีนเจ้าของแล่นหาใบบะเมือง <laughs> มึงจำบ่ได้เหรอมึงก็ไปนำ
แต่ว่างามตีนึง นี่คือ
สิทดลอง อาชีพเก่าเด้อบ่ฮู้ว่าจึงเฮ็ดได้อยู่บ่
จับไปไป
ไม่เอามือไม่เอาขานะจ๊ะ
มือน่ะไม่เอามือไม่เอาขาเอาแต่หัวมัน
มือจับไปไป
บ่ได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วนี่ อยู่ไกลโพดบ่ได้ยินเด้อเตง
จะสุด ขนาดสุดสุดยังบ่พร้อมเลยอ่ะ สุดสุดดูสุดนะคะ
<laughs> สุดมาให้สุดมาให้มัน
ดูชุดดูชุด
เอ๊ะ เนี่ย
เอาหัวยังไงเอาหัวยังไง
มือกับพ่องเลยนี่
นี่เอาไปไปมัน
เป็นจี
ดูนะคะทุกคนโอ้ยหนักเว้ย
เขาเฮ็ดไปให้
นี่อย่าไปจับไก่หลาย ขาดคือกูได้
อ่ะซับ
1 2 3อุ้ยมันแสบหัวมัน
สิเป็นหยัง
แล้วจะเป็นอย่าง
โอ้ย
เอาอันนี้
ว่าประเดี๋ยวเลียดออกนี่
เอามึงลองเอาตัวนี้
เอาหมี่ก็เป็นจี
ใส่
ว่าอันนี้เบาเว้ย
เบาอะไรมันสิทะลั่นของมือ
เบาจนเลยเจ้าของ
อีกหัวหนึ่งอีกหัวหนึ่ง
งานเน้นๆ
ป๊อกโอ้
เออคมบ่
คมคม
ไม่อยากมึงไปรับหินเลย
สุดยอดไหมอ่ะ
มีดนะคมแต่ฉันนะคมกว่า
ไม่ พูดแล้ว
เร็ว
เดี๋ยวฟาตะเว้าเบิ่งมือนำ
อันนี้ลองซับบน
บ่
ไม่ต้อง
ลองซับ กูกะสิเอาแต่อันน้อยๆตรงนี้
เสียงไผ่ ว่าเสียงเด็กน้อย
อีกรอบนะคะทุกคน1 2 3ป๊อกเอา
นั่นน่ะ
โอ้ยพอได้อยู่แต่ว่าเจ็บมือ
ถุงมือไปใส่
เขาใส่ถุงมือ
ว่านี่หัวมันเน่า
เอา
เราก็เอาเต็ม
เว้ย
มันเน่าแต่ไป
ผู้ยานมือมันนะ
กระยานตีนกูโกง
<laughs> คัตเตอร์เตรียมพร้อม
โอ้ย พอแล้วไม่ได้กินดอก
มีดมาเอาไปเงิน แมนจนถึงไปนำหาซอยเลย
โอ้ยเจ็บมือเดี๋ยวทุกคนเนี่ย
ยาเป็นไปแข่ง
มันต้องใส่ถุงมือด้วยนะ
เป็นมาเส้น
ถ้ามาสับ
ปูนข้างหลังเจ้าปูน
นะ
ขี่จักรยานยัง อ๋อไปเดี๋ยว
ต้องใส่ถุงมือ น้ำบอสันจับ อันเนี้ย
จิตกระรองนั่น
มันจะเป็นตุ่ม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 ตุปลาตุปลาเนี่ยเขาเอิ่นตานะคะตามันเขาจับไปแล้วมันเจ็บ
ตามัน
ตอนแรกก็เป็นตุ่มๆก่อนแล้ว
เออ
โอ้ยอีไทยตกลาวอีลาวตกไทย
โอ้ยหมดกัด
ไปยืนกับเบิ้งหมดแน่
กะสิว่าทั้งลาวทั้งไทยล่ะจ้ะ
ผู้ใดสนใจก็มาได้เด้อ
<laughs> ได้อยู่มือละ300-400ใครก็นั่งยิ้มแผ่แว่อยู่บ้าน
ใครก็เล่น ROV วะ
<laughs> ใครก็เล่น
มันพี่ฝ้ายบ่
<laughs> ใครก็เล่น ROV บ่ เติมแต่เงินบ่
แต่เบิ่งก่อน
<laughs> เนี่ยปลาโยค่าเนี่ย
มึงพาเขาไปเบิ่งให้มัน
ถ้ามันเป็นนาเห็ดนะมันจะมีเห็ดโขมออก ใครเคยกินเห็ดโขม
พาไปเบิ่งให้มันเด้อ อย่าพูดว่ามันหลุดไหม
<laughs>
พันไหม
พี่ข้านเข้าไป ยิกเหมือนเลยบ่ใบ
มันกันซ่าที่สุดแหละ
แล้วหัวมันสีใหญ่บ่
หัวไงล่ะเนาะมันกันซ่าเนาะ หัวเบิดมือเนาะ
มัน
<laughs> มีเหรียญมุก <laughs> เอาไหมเบิ้งละมุกประทัน
อัน
<laughs> ไหนเอาไหมเบิ้งเอาไหมอีกรอบนึง
เอาพาเขาไปเบิ่งมันเนี่ย
<laughs> อ่ะ ไปเบิ้งให้หยังมัน
มันหลุดไหม
คือจังเป็นจังไหนมันหลุนไหม
มันกันซ่า
เอาคือว่ามันกันซ่า
มันหยิบเบิด
เอามันคือหยิก
มันหยิกเนาะ
<laughs>
มันหลุดไหม
เอามันหยิกแล้วหัวมันสิใหญ่บ่
ใหญ่แล้วเนาะหัวเบิดมือ
หัวมัน <laughs> รับหมูกันประทันนะคะเหรียญใหม่
ใช่
5 บาท 10 บาทก็เอา นี่ก็มาย่างตากแดด ร่มเย็นอยู่
มันพันกันซ่า
มันเป็นมันหัวหยิกหัวหยิกก็เพราะว่า ใบมันหยิกหยิก
มันหัวหยิกเมื่อกี้
ใบมันจะหยิกนะ
ใบมันหยิก มันพันกันซ่า
มันจะหยิกงอ ใบมันจะไม่สวยมันแบบเนี้ย
ผู้ใดอยากได้ก็มาเสือเด้อ
มันจะหยิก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 เหมือนหัวคนผมหยิก
พร้อมขายพร้อมขาย
อันนี้คือคนแบกมัน
ทั้งแบบทั้งจุด
มือแบก
บาแบกไม่ใช่มือแบก
บาแบก <laughs> แน่
ยกบาแบก
ผุ่นผู้บ่าวเกาหลี <laughs> ก็เมียเพิ่นว่าผู้บ่าวเกาหลี
เกาหลี
เด้ผู้บ่าวแท้แล้วนั่น
ไล่สดกับบ่เอาน้ำแข็งมากินแล้วเว้ย ที่เป็นลมแล้วเว้ยอ๋อ
น้ำแข็งอยู่ไส
บ่มีน้ำเย็นกิน
ฮ้อนเว้ย
เอาเขาบ่มีกันน้ำกระติกให้บ่
มีแต่น้ำกะทิจี้กับน้ำแข็งบ่มีเว้ย
เอาบ่เอา
แย่เลยเนาะเห็นบาปที่งานครับ
อิหยังคือบ่ให้เอาคือบ่ซื้อน้ำเย็นใส่แหน่
พ่อกับแบกเสร็จแล้ว
<laughs>
ตัดตอนแน่ ว่าตัดตอนเดี๋ยวไม่ใช่ที่อยู่ว่าได้
เออ
ทุกฉากบ่
มีแต่พ่อใหญ่
อย่าเอาทุกฉาก
เด็กว่าผู้ใหญ่ น้อง
เออ อ่ะมีใหญ่ที่แล้วบ่ฮู้เบิ่งดอก
โอ้โหสำว่าแล้วเขาไล่สดจังได
<laughs>
แม่นบ่
เคอรี่เคอรี่
จะรีบไปส่งใครวะ
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
มาผู้มือเอาโหลดเว้ย
<laughs> อยู่บ้านก็แล่นหมดมื้อ แล่นจนจำเฮือนได้ เดี๋ยวเราจะรอตอนดูตอนอันขึ้นมัน เดี๋ยวตอนนี้ไปหาโฮมเศร้าก่อนฮ้อน
ใส่จากตันอ่ะ
ทุกคนคะดูลมนะคะดูฟ้าฝนจะตกแล้ว นี่เราก็จะปิดกล้องกลับบ้านแล้ว
มีคนติดตามเป็นคนอยู่
ครับ
<laughs> ยังไม่ถึงพัน ขนาดนั่งถาผู้นี้แหละจนฝนมา
ยังสำคัญบ่
บุคคลสำคัญ พระเอก <laughs>
ตาคือโจรนี่
เขาสิล่อถาทายตอนแบก
เออ ถ้าต้นแบก อันนี้เราก็ต้องขอปิดกล้องแล้วรีบกลับบ้านก่อน เพราะว่าฝนตกแล้ว ฝนมามืดแล้วเด้อค่ะ
น้องผู้รับเหมายายย่อยมา
อ่ะปิดกล้องให้หน่อย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ
มาเด้อคุณบ้านเด้อ อยากได้บ้านพักกันมาเอาเด้อ
ที่ช่องเมย์ไหนชาแนล ได้ยินเสียงลมบ่ลมแห้ง ไปแล้ว บ๊ายบาย
นี่ยังไง ยัง